แปลไทยโดยเพจ Alice มังงะสบายๆ ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
คุณแม่ สวัสดีค่ะคุณป้า ผมจะไปเชิญคุณท่านลงมานะครับ คุณป้าคะหนูทราบมาจากเซียนจิ๋วว่าคุณป้าชอบหยกมาก นี่เป็นหยกที่หนูตั้งใจเลือกให้คุณป้านะคะ ไม่รู้ว่าคุณป้าจะชอบหรือเปล่า ถึงแม้ว่าฉันจะชอบ แต่ก็ไม่ได้เก็บสะสมของพวกนี้มานานแล้ว เพราะว่านะ พวกของเก๊ของปลอมมันมีอยู่เยอะนะ คุณป้าพูดถูกค่ะ แม่ของม่อเซียนจิ๋วคนนี้ดูท่าทางไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่เลยแฮะ ผมเป็นคนเลือกเองจะเอาก็เอาไม่เอาก็วางไว้ เอ๊ะ อ๋อ ที่แท้ลูกชายก็เป็นคนเลือกให้แม่เองเหรอ แต่ลูกชายแม่เป็นคนเลือกจะต้องเป็นของที่ดีที่สุดอยู่แล้ว ผู้ชายคนนี้นี่ แม่มาที่นี่ทำไม ฉันลูกคนนี้นี่นะ ฉันเป็นแม่ของเธอนะ ฉันหมาลูกชายฉันทำไมจะไม่ได้ล่ะ จริงเหรอ แต่มันไม่ใช่นิสัยของแม่เลยดิ อ่ะมาแล้ว ป้าเชียง พอหนูวางสายจากคุณป้าปุ๊บ หนูก็รีบมาทันทีเลยค่ะ คงไม่ได้มาสายใช่ไหมคะ น้องสาวเขาหรือเปล่านะ ไม่ได้มาสายเลยพอเห็นหนูมาป้าก็ดีใจมากเลยละจ้ะ เซียนจิ๋วไม่เจอกันนานเลยนะ ไม่เจอกันนาน แปลกจัง ฉันไม่เห็นจะจำได้ว่าเคยเจอเธอมาก่อนนะ จุกมาก คุณชายหม้อก็คุณชายหม้อเราได้หนังไฟเยอะเลยนะจ๊ะ เจ้าลูกคนนี้นี่ ความจำไม่ดีแล้วเรื่องไงกัน นี่คือลูกสาวของบ้านลุงหลัวยังไงล่ะ เมื่อก่อนบ้านก็เคยมาทำธุรกิจร่วมกับตระกูลหม้อของเรา ตอนนั้นพวกลูกน่ะเจอกันบ่อยมากๆเลยนะ <laughs> ขอโทษทีนะ นอกจากเสี่ยวหนวงของฉันแล้ว ฉันก็จำผู้หญิงคนอื่นไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะ เซียนจิ๋ว นายจำฉันไม่ได้จริงๆหรอ งานวันเกิดนายปีที่แล้ว ฉันให้ของขวัญนายเป็นผ้าพันคอที่ฉันถักเองกับมือเลยนะ อันดับแรกอย่ามาเรียกฉันว่าเซียนจิ๋ว ให้เรียกฉันว่าประธานหม้อก็พอ เพราะเราสองคนไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น ส่วนผ้าพันคอที่เธอพูดถึง ฉันก็พอจะนึกออกบ้างแล้วล่ะ ฉันก็คิดว่ามันเป็นขยะที่ใครเอามาทิ้งซะอีก ก็เลยให้คนรับใช้เอาไปทำผ้าขี้ริ้วแล้วล่ะ <laughs> ดูเหมือนว่าฉันคงต้องเรียนทักษะฝีปากจัดจ้านจากตานี่บ้างแล้วล่ะ พูดออกมาแต่ละคำ คนฟังแทบจะเอาหน้ามุดดินหนีไม่ทันอยู่แล้ว แต่ถ้างั้นครั้งหน้าฉันก็ส่งของอย่างอื่นไปให้นายก็แล้วกันนะ เฉียวมาดูมาตั้งทีก็อยู่ทานข้าวเย็นด้วยกันก่อนนะ คุณป้าคะนี่คือรังนกหนูมาฝากคุณป้าค่ะ ดีจริงเชียวป้าชอบสารรังนกที่สุดเลยละจ้า สวัสดีฉันชื่อหลัวเฉียวม่านจ้า สวัสดีฉันมู่หนวนนะ มู่หนวนเธอคือมู่หนวนที่ตบตีกับน้องสาวต่างแม่เพื่อแย่งผู้ชาย ที่เป็นข่าวฮอตก่อนหน้านี้นะหรอ ท่าทีของนางจงใจหาเรื่องฉันชัดๆเลยนะดูเหมือนว่าแม่ของม่อเซียนจิ๋วจะไม่ชอบฉันมากๆจึงต้องให้นางมาข่มฉันนะ ในเมื่อเธอได้ดูข่าวว่าต้องรู้สินะว่าเขาเป็นผู้หญิงของฉันทำไมเหรอเธออิจฉามู่หนวนมากเหรอ ลูกชายคนนี้นี่พูดแบบนี้กับผู้หญิงได้ยังไงกันจะเสียมารยาทเกินไปหรือเปล่าลูก ในหลานสะใภ้ของปู่ล่ะ รีบมาให้ปู่ดูหน้าหน่อยเร็ว คุณพ่อ คุณปู่หมอคะหนูมาหาคุณปู่แล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้สุขภาพคุณปู่เป็นยังไงบ้างคะ โอ้ ไอ้ยาหลานสะใภ้ของปู่สวยมากจริงๆ สวัสดีค่ะคุณปู่หนูชื่อมู่หนวลนะคะ เฮ้ยจ๋า ดีดีมารยาทน่ารัก หลานชายปู่ตาถึงจริงๆนะ คุณปู่คะนี่เป็นของฝากที่หนูตั้งใจมาฝากคุณปู่ค่ะ โอ้ว้าวผ้าพันคอผืนนี้นุ่มมาก หนูรู้ว่าคุณปู่มีครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอีกอย่างหนูก็ไม่มีความรู้เรื่องของโบราณด้วยที่คุณปู่ชอบเลยล่ะค่ะ หนูก็เลยเลือกผ้าพันคอขนแกะผืนนี้มามอบให้คุณปู่อีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วคุณปู่จะได้นำมาใช้พอดีเลยล่ะค่ะ ได้เลยดีมากคนแก่อย่างปู่จำเป็นต้องมีของพวกนี้จริงๆให้ความอบอุ่นเป็นสิ่งสำคัญมากหลานสะใภ้ปู่ตาแหลมจริงๆนะ สวยแล้วมัวแต่คิดซื้อของมาฝากแม่ของม่อเซียนจิ๋วลืมซื้อของฝากตาแก่คนนี้เลยอะ ไอ้ยา อ้าวนี่คือของฝากที่หนูเจียวเอามาฝากคุณปู่ใช่ไหมจ๊ะเอ๊ะ อะไรนะคะหนูไม่ อ๋อใช่ค่ะหนูเผลอใส่ลงไปในถุงคุณป้านะคะ คุณพ่อดูสิคะเป็นแก้วเหล้าหยกหนูเจียวมั่นช่างเอาใจใส่ดีจริงๆเชียว รู้ว่าคุณพ่อชอบดื่มเหล้าแล้วก็ชอบหยกด้วย บัง คุณพ่อคะหนูว่าผ้าพันคอผืนนี้มันไม่ได้มีราคามากกว่าแก้วเหล้าเลยนะคะคุณพ่อจะมาลำเอียงแบบนี้ไม่ได้นะคะ ฉันอายุมากแล้วขนาดหมอยังบอกว่าดื่มเหล้าไม่ได้พวกเธอให้แก้วเหล้านี้กับฉันก็เท่ากับอยากให้ฉันตายเร็วๆนึกไงฮะ มันไม่ใช่นะคะคุณพ่อหนูจะไปมีความคิดแบบนั้นได้ยังไงกัน คุณพ่อเข้าใจหนูกับเชี่ยวหมานผิดแล้วล่ะค่ะ คุณปู่ครับนอกจากสิ่งนี้แล้วเสี่ยหนวลยังเตรียมสิ่งอื่นให้คุณปู่ด้วยนะครับ ฮะ ฉันยังเตรียมอะไรมาอีกทำไมฉันไม่รู้ตัวเลยอะ หลานสะใภ้ยังมีอะไรมาอีกล่ะจ๊ะ ไปหยิบไวโอลินของคุณน้ามา เอ๊ะไวโอลินเหรอ การแข่งขันไวโอลินครั้งก่อนเธอบรรเลงเพลงที่เธอแต่งเองไม่ใช่เหรอ ตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าในอนาคตจะมาเล่นให้ครอบครัวของฉันฟัง ตอนนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีเลยนะ
เฮ้คุณชายม่อมาเด็กของคุณชายจะเยอะเกินไปแล้วหรือเปล่าฉันไปพูดแบบนั้นคุณตอนไหนไม่ทราบยะ คุณมู่คะ เอาก็เอานี่บังคับเป็ดให้กลายเป็นหงส์ชัดๆเลยแต่ไงฉันก็ต้องให้ความร่วมมือกับม่อเจียนซิวอยู่ดี คุณปู่คะเพลงนี้หนูแต่งเองนะคะชื่อว่าเพลงพร้อมเธอหวังว่าคุณปู่จะชอบนะคะ เธอได้พร้อมพร้อมพร้อมกันพร้อมเธอแล้วไปแล้วมาดูพร้อมกันนะจ๊ะ
ท่าทางแบบนี้แล้วก็เพลงนี้ทำไมถึงได้รู้สึกคุ้นมากเลยล่ะ
ขอโทษที่หนูเล่นได้แค่นี้นะคะ
<laughs> แปะแปะแปะ บทเพลงนี้หนูแต่งเองจริงๆเหรอ
ก็ถือว่าใช่นะคะแต่อันที่จริงหนูเจอเพลงนี้มาจากโครงเพลงที่คุณแม่หนูเขียนไว้นะคะ ด้านในมีเมโลดี้เพลงอยู่หนูก็เลยเอามาแก้ปรับเปลี่ยนใหม่นิดหน่อยนะคะที่บอกไปว่าหนูเป็นคนแต่งต้องขอสารภาพว่าไม่ใช่ความจริงหรอกค่ะ
ปู่ไม่ได้จะว่าหนูหรอกนะปู่เพียงแค่คิดว่าบทเพลงนี้ไพเราะมากจริงๆ
คุณปู่ชมหนูเกินไปแล้วล่ะค่ะ อันที่จริงเป็นเพราะไวโอลินตัวนี้เสียงดีมากต่างหากล่ะค่ะก็เลยช่วยทำให้เพลงที่หนูเล่นออกมาไพเราะมากเลยทีเดียว
ไวโอลินตัวนี้เป็นสมบัติชิ้นเดียวที่มีค่ามากของคุณน้าของเซียนจิ๋ว
ขอโทษด้วยนะคะหนูไม่ทราบว่าไวโอลินนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูไม่ต้องคิดมากนะ ไม่ว่าจะเป็นสมบัติอันมีค่าแต่ถ้าไร้คนที่เข้าใจมัน มันก็ไม่ต่างอะไรกับของตายปู่มอบไปหนูจะดีกว่า
จะดีเหรอคะ
มีอะไรไม่ดีล่ะก็เพียงแค่หนูใช้บรรเลงเพลงให้ปู่ฟังบ่อยๆก็พอแล้ว
ถ้างั้นหนูไม่เกรงใจแล้วนะคะขอบคุณคุณปู่ค่ะ
เฮ้ยมันได้หน้าไปอีกแล้วนะแม่ คุณชายครับคุณชายพักห้องเดิมของคุณชายเหมือนเดิมนะครับผมได้สั่งคนไปทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
แล้วฉันล่ะฉันพักห้องไหนเหรอ
คุณก็ต้องพักด้วยกันคุณชายอยู่แล้วนี่ครับ
อะไรนะ เซียนจิ๋วช่วยว่าข้างฉันหน่อยเถอะนะเราสองคนยังไม่ได้แต่งงานกันจะอยู่ห้องเดียวกันไม่ได้ใช่ไหม
คือเราก็เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนแล้วไม่ใช่เหรอ
จริงด้วยฉันเกือบลืมไปเลยวันที่ฉันเกิดในวันแรกไม่ทันระวังก็ไม่อยู่กับเขา เขาคงไม่ลืมเรื่องที่รถสั่นสะเทือนทั้งคันในคืนนั้นหรอกใช่ไหม
คุณชายคุณมู่ครับเชิญคุณทั้งสองพักผ่อนเถอะครับหากมีอะไรให้รับใจเรียกผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ <laughs> ปัง ทำไมไปรีบไปขนาดนั้นน่ะ คุณท่านครับส่งพวกเขาทั้งสองเข้าห้องไปตามแผนแล้วครับ แล้วเครื่องดื่มผสมยาปลุกอารมณ์ที่จะให้เตรียมนายเตรียมเรียบร้อยหรือยังล่ะ เรียบร้อยแล้วครับ ผมผสมลงไปในไวน์แดงที่คุณชายชอบดื่มแล้วครับ <laughs> ทายาทตระกูลหม้อรุ่นต่อไปของฉันก็คงต้องพึ่งพวกเธอแล้วล่ะนะ
คือเราจะนอนกันยังไงเหรอคะ
คุณนอนเตียงผมนอนโซฟาเป็นไง
ไม่ฉันนอนโซฟาเองค่ะ
ก็ได้งั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะ
ถ้างั้นฉันไปอาบน้ำก่อนนะ
อืม
เฮ้ยบรรยากาศแบบนี้อึดอัดชะมัดเลยอะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะแก้แค้นมู่เสียชิงกับซูจือซวนได้สมใจแล้ว แต่แค่นี้มันยังไม่พอเลยสักนิด
ผมจะหย่ากับคุณเข้าใจไหม
อะฉันกับเซียงตงเราคือรักแท้ของกันและกัน ฉันยังไม่ได้แก้แค้นกวานเพ่ยหลันกับมู่เสียตง พวกแกรอก่อนนะ อย่าเพิ่งตายไปซะก่อนล่ะ